ครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ Nakarin Challenge อีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาเล่น map ขโมยคุกกี้ของคุณยายนะฮะ มาดูกันว่าเราจะรอดไหม โอเคครับ เข้ามาแล้วนะฮะ แบบนี้เราก็ต้องขโมยคุกกี้ของคุณยายให้กินให้หมดนะ 50 ชิ้นเลยนะ ผมเข้าห้องไหนดีวะห้องคุณยายก่อนแล้วกัน คุกกี้เยอะ ห้องคุณยายคุกกี้เยอะนะฮะ ถ้าใครเล่นแบบเนี้ย กุญแจม่วงเหรอวะ น่าจะอยู่ข้างล่างนะฮะ ผมรอคุณยายไปก่อน <coughs> เดี๋ยวผมจะรอจนมืดนะฮะ เดี๋ยวไปกินคุกกี้ต่อนะฮะ มาดูกันว่าจะรอดไหม ถ้าผมรอด ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ โอเค คุณยายนอน ให้ผมเลื่อนรถเนี่ย เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำก่อน คุกกี้เต็มๆเลย นี่นะ มีเชเดกี้ด้วยว่ะ เอาเปิดหน้าบ้าน เปิดก่อน ยายมา <coughs> ไม่รู้จะผม โอ้ย เกือบตายแล้ว โอ้ย คุณยายมา คุณยายมา เออ ผม โอเคค่ะ อีก 40 ชิ้น <laughs> ในนี้มีไหม ต้องดูในกล่องด้วยอาจจะมี ในกล่องไม่มี ดูตรงนี้ดิ โอ้ มีไหมในนี้ ในนี้ไม่มี เดี๋ยวผมหาก่อน โอ้ยเชียส ต้องปิดก่อนนะฮะ ยายมา โดนทีมีแตกอะครับทุกคน ตอนนี้จะหาได้อยู่ไหม ถ้าคุณยายเข้ามาคุณยายก็จะลื่นล้มนะฮะโอ้เลือดผมหิว เลือดผม กิน ผมก็ไม่รอดเลยคุณยายลื่น ทุกคนคุกกี้อยู่นั่นนะทุกคน เห็นคุกกี้ไหม อันนี้เท่าไหร่วะ Robux โอ้49แพง คุณยายไปแล้ว ไปต่อมา คุณยายรับแล้ว เย่ กินคุกกี้เพิ่มต่อไป 20 ชิ้นแล้วนะฮะทุกคน ปิดก่อน ไอ้คุณยายเจอผมได้ไง เจอกุญแจแดงว่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะซ่อน เดี๋ยวคุณยายขึ้นไปยัง จ้าคุณยายขึ้น ไม่ขึ้นหรอกคุณยาย คุณยายต้อง โอ๊ย ผมมาแล้ว เกสีแดงมีสีฟ้าด้วย แต่ว่าเกมนี้มันเก็บได้แค่กุญแจเดียวนะ เฮ้ย หมดแล้วเหรอ โอ้ยตู้เย็นก็มี อย่า <coughs> คุณยายตื่นแล้ว อืม อื้อหือ อืม <coughs> ผมเหลืออีก20ชิ้นนะทุกคน ผมซ่อนในกล่องเลย โอ้อันนั้นแหละทุกคน รอกันนะฮะ โอเคกลางคืนแล้วถึงเวลาหนี กินคุกกี้เลย เฮ้ย วันนี้คุณยายทิ้งคุกกี้ไว้ตรงเตียงด้วย ผมดูห้องผม ว่ามันจะดรอปให้อีกนะฮะมัน โอ้ ห้องนี้เราอยู่รอดได้นะคะ <coughs> รอ รอ ชึบ คุณยายเอาคุกกี้ไว้ที่โถส้วมได้ไงวะ เหลืออีก 9 ชิ้นแล้วทุกคน ผมซ่อนในนี้ก่อนแล้วกัน อย่างไรมันก็รอดจากคุณยายได้อะ คุณยายอะ คุณยาย ยายเห็นผมอะ เออ เอาละ ผมจะเล่นใหม่นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เท่าเดิมแล้วนะ ผมไม่อยากไปแบบเมื่อกี้อะ ผมจะลองซ่อนอย่างนี้มันจะจับกันได้นะ กินอีกครั้งนะ ไปฮะทุกคน ดูแล้วกันตอนเนี้ย คุณยายน่าจะนอนแล้ว มาฮะทุกคน หาต่อ อีก 5 ชิ้นทุกคน คุกกี้เยอะที่สุดละห้องยาย ผมซ่อนก่อน โอ้ยคุณยาย ไม่อยากให้คุณยายเจอผมเลยอะทุกคน อย่างน้อยทุกคนก็กดไลค์กดติดตาม ให้ผมหน่อย เพื่อให้คุณยายไม่เห็นผมได้ไหมทุกคน
เปลี่ยนแล้ว ไปนั่งข้างล่าง
ถ่าย
ไม่เป็นไรไหม แต่เปลี่ยนป่ะ
คนปะ เมื่อกี้ ปู่ผมมานะ รำคาญ ผมก็ทำคลิปอยู่ทุกคน กินให้หมดกินให้เกลี้ยง ผมไม่ชอบแบบคนถ่ายคลิปอยู่แล้วก็มีใครมากวนอะไรเงี้ย โอเคปิดก่อน คุณยายจะมา เสียว อันนั้นก็เหลืออีก2ชิ้นแล้วทุกคน เย่เย่เย่ ภารกิจเราใกล้เสร็จแล้ว ปู่ผมมาเมื่อกี้ ปู่เพราะผมเนี่ยข้างบนไง บนห้องอะ บ้านผมมี2ชั้น โอ้ย มาดูซิว่าจะมี กี่ ขออีก2ชิ้นได้ปะ ผมขอนั่งใจคุณยายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปหาที่ห้องครัวนะ ผมรู้สึกว่าห้องยายกับห้องครัว จะมีเยอะ สวยแล้ว คุณยายจะขึ้นมาได้ไหมเนี่ย โอเค คุณยายขึ้นมา ตอนนี้คุณยายจะไม่ทำอะไรเรา เราต้องไปหาคุกกี้ ห้องเราอาจจะเกิดอีกก็ได้นะ หรือห้องน้ำดี ไม่มี คุณยายมาแล้ว แอบไอ้นี่ก่อน ไม่มี ข้างนอกอะ คุณยาย ผมกลัวคุณยายมาก กลัวคุณยายจะเจอผมไง ปัญหาแรกอะ ผมเหลือแค่แบบ ลงไปได้ยังอะ คุณยายเดินอยู่ข้างบน เรียบร้อย ผมเจอชิ้นสุดท้ายพอดีเลย งำ เรากลับล็อบบี้เลย เย่เย่ มาทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย